สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Solution ไพ่พลิกชีวิตกับพรีมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา pick a deck กันในหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นรักอะไรในตัวคุณคะ เขาคนนั้นเนี่ยรักอะไรในตัวของเพื่อนๆ วันนี้เรามีกองให้เลือก3กองค่ะ กองแรกเลยคือกองข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ กองที่2คือกองขนมถ้วยค่ะ กองที่3เป็นกองหอยแครงค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆหลับตาทำสมาธินึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ จากนั้นถ้าเกิดลืมตาแล้วปิ๊งกองไหนให้เลือกกองนั้นเลยนะ เดี๋ยวให้เวลาเพื่อนๆ5วินาทีค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่กองแรกก่อนเลยก็คือกองข้าวเหนียวทุเรียน เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่า เขาคนนั้นเนี่ยที่เพื่อนๆกองข้าวเหนียวทุเรียนนึกถึงอะ เขาหลงเสน่ห์อะไร ในตัวเพื่อนๆ เขา รักเพื่อนๆตรงไหนนะ คนกองข้าวเหนียวทุเรียนเขาคนนั้นน่ะรักอะไรหลงเสน่ห์อะไรในตัวของเพื่อนๆกันนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเขามองเห็นว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ เปิดเผยจริงใจ ตรงๆตรงไปตรงมาพูดแบบไม่อ้อมค้อมมีอะไรก็คือสื่อสารบอกตรงๆเลยว่าต้องการอะไรชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วก็แบบเหมือนเวลาทำอะไรร่วมกันก็คือทำงานร่วมกันได้ดีเข้าขากันดีช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้แบบเนี้ยค่ะไม่ว่าจะทำกิจการงานอะไรเนี่ยมันก็ดูประสบความสำเร็จที่ได้ร่วมมือกันทำร่วมกันแบบเนี้ยค่ะคือต่างคนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีมากเลยเป็นคนที่แบบตรงๆแล้วเหมือนเพื่อนๆนะคะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าประมาณว่าเป็นคนโชคดีคนหนึ่งอะเขาอาจจะเห็นเพื่อนๆว่าเวลาเพื่อนๆจะทำอะไรก็ดูสำเร็จเนาะหรือว่าทำอะไรเราก็ดูแบบเอ้ยโชคดีนะได้อันนั้นได้อันนี้ทำอันนั้นแล้วแบบปังทำอันนั้นแล้วดีอันนี้แล้วดีดูเป็นคนโชคดีจังเลยเขาก็รู้สึกดีที่แบบมีคนที่แบบอยู่ด้วยเราโชคดีมาอยู่ข้างๆเขาอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยได้ร่วมมือทำอะไรกับเพื่อนๆแล้วเนี่ยเขาก็พลอยได้รับความโชคดีนั้นไปด้วยเหมือนเพื่อนๆเป็นโชคดีสำหรับเขา เขาชอบในความที่เพื่อนๆน่ะ เป็นคนที่ไม่ได้ยึดติดกับอะไรมากมายจนเกินไปคือเพื่อนๆน่ะเป็นคนที่มีโลกของตัวเองด้วย รู้จักว่าจะมีเป้าหมายอะไรของตัวเองทำอะไรของตัวเองคือโลกส่วนตัวของตัวเองก็มีไม่ได้จะต้องที่จะไปยึดติดกับเขาตลอดเวลาหรือว่าแบบ ต้องการใครห้อมล้อมตลอดเวลาคือเพื่อนๆมีความที่แบบ สวยสง่าในมุมของตัวเอง มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองมีเป้าหมายที่จะทำอะไรเป็นของตัวเองแล้วก็ คือเป็นคนแบบสบายๆรอได้ไม่รีบร้อนไม่เร่งรีบก็คือจะไปให้ถึงจุดหมายที่เพื่อนๆต้องการแหละแต่ว่าก็คือใช้เวลาพิจารณาแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปสบายๆเพื่อนๆอ่ะ เขาชอบที่ เพื่อนๆเป็นคนที่อย่างที่บอกว่าเปิดเผยตรงไปตรงมาใช่ไหมคะเวลามีเรื่องอะไรขาดแคลนอะไรหรือต้องการอะไรเพื่อนๆจะไม่ปิดบังเลยเพื่อนๆแบะให้เขาดูหมดเลยว่าแบบ ฉันตอนนี้เป็นอย่างนี้สถานการณ์ชีวิตเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ เขาอะรู้สึกดีที่เหมือนเพื่อนๆเปิดใจกับเขาให้ใจกับเขาแล้วเขาอะ สามารถที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยหรือว่าได้แสดงความแบบ ความเป็น แมนหรือว่าความเป็นเขาเรียกว่าผู้นำหรือหัวหน้าครอบครัวหรืออะไรก็ตามที่เขาจะสามารถช่วยเหลือเพื่อนๆได้คือเพื่อนๆรู้จักที่จะโอนอ่อนถึงจะเป็นคนเก่งมีความสามารถก็จริงแต่รู้จัก ทำตัวอ่อนแอบ้างขอความต้องการจากเขาบ้างให้เขาได้ช่วยเหลือเกื้อกูลบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เขาแบบรู้สึกว่านี่มันเป็นเสน่ห์เลยนะแล้วเพื่อนๆอ่ะ ก็คือบางครั้งก็คือเหมือนเป็นคนสองบุคลิกนั่นแหละ หรือว่าแบบมีอะไรที่สองขั้วที่มันไม่เหมือนกัน เขาก็เลยอาจจะแบบเซอร์ไพรส์รู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้มันมีอะไรอะนึกออกไหม แบบเสน่ห์ล้ำลึกก็มีเที่ยวเล่น friendly ไปไหนไปกัน คือแบบได้หมดเลยโลกกลางคืนก็ได้หรือ แบบอะไรก็ได้ที่รู้สึก สนุกสนานที่มันในช่วงเวลา timing ที่มันเป็นเวลาพักผ่อนเพื่อนๆเต็มที่ได้เลยอะแต่ในช่วงที่เป็นเวลางานเพื่อนๆจะสวิชฟึบไปอีกเป็นอีกคนหนึ่งเลย ก็คือเป็นคนที่แบบโห working woman หรือขยันทำงานหรือแบบทำอะไรได้อย่าง perfect มากในเรื่องของการงานจนบางครั้งเขาคิดว่าโอ้โห นี่มันแบบสุดยอดเลยอะ ทำงานก็ทำงานเก่ง เที่ยวเล่นก็ happy มีความสุขก็คือแบบเขาใช้เวลาอยู่ด้วยเรารู้สึกแบบดี รู้สึกแบบ เป็นคนที่มีเสน่ห์เลยจริงๆนะเนี่ย คือแบบไม่ใช่เป็นคนที่ มีอะไรเพียงด้านเดียวแต่มีหลายๆมุม มีอะไรหลายๆอย่าง และเพื่อนๆน่ะ ก็เป็นคนที่ รู้จักตัดสินใจอะไรที่มันไม่ดีกับชีวิตของเพื่อนๆนะคะ เสน่ห์ของเพื่อนๆก็คือการที่ตัดสินใจ จบในสิ่งที่รู้ว่ามันไม่โอเค กับเพื่อนๆน่ะได้ด้วยตัวเอง อันนี้ไม่ดีใช่ไหม เรามีอีกทางเรื่องนึงที่ดีกว่า เพื่อนๆก็ตัดชึบจบได้เลย อย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดขาด แล้วก็คำพูดคำจาก็คืออย่างที่ว่าตรงไปตรงมานะ แต่บางครั้งมันก็มีบ้างแหละที่อาจจะแบบเชื่อเฉือนทำร้ายจิตใจบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็คือโดยรวมแล้วก็คือความมีเสน่ห์มันก็มีมากกว่าในความเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนาะในการสื่อสารแบบตรงไปตรงมา เดี๋ยวให้ ไพ่ ช่วย บอกนะคะ ขยายอีกหนึ่งใบละกันว่าเขาชอบอะไร ในความเป็นเพื่อนๆ หรือเขาหลงเสน่ห์เขาหลงรักเพื่อนๆที่ตรงไหนคะ ขอไพ่ช่วยขยายหนึ่งใบสำหรับเพื่อนๆกองข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ ได้ไพ่ ที่เกี่ยวกับเรื่อง ความใจดี ความอ่อนโยน มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัว แล้วก็ เหมือนอยู่ด้วยแล้วอบอุ่น เหมือนได้ อยู่บ้านนะคะ เหมือนคุณอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณเหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งที่เขาอยากจะกลับมาทุกวัน เป็นบ้านหลังหนึ่งที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้พักผ่อนใช้เวลาอยู่ในนั้น แล้วเขามีความสุข มีความสบาย เพราะว่า สภาวะแวดล้อมในบ้านมันดีมาก หรือคนที่อยู่ในบ้านอ่อนโยนมาก ยิ้มแย้มแจ่มใส มีไมตรีกับเขาตลอดเวลา มันทำให้เขารู้สึกว่าแบบอบอุ่นแช่มชื่นหัวใจ และรู้สึกดีทุกครั้งที่ได้ใช้เวลาอยู่ในบ้านหลังนี้เนาะ น่ารักโรแมนติกสุดๆเลยนะคะเนี่ย โอเค อย่างนั้นการอ่านไพ่ของเพื่อนๆกองข้าวเหนียวทุเรียนวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พรีมด้วยนะ แล้วเราก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ต่อไปค่ะเป็นคำทำนายของเพื่อนๆกองขนมถ้วยนะคะ เรามาดูกันซิว่าเขาคนนั้นที่เพื่อนๆกองขนมถ้วยนึกถึงเนี่ย เขารักเพื่อนๆกองขนมถ้วยที่ตรงไหนคะ แล้วเขาหลงเสน่ห์อะไรในตัวเพื่อนๆกันเนี่ย ขอดูหน่อยนะ เขารักเพื่อนๆที่ตรงไหน หลงเสน่ห์เพื่อนๆที่ตรงไหนกัน คนคนนี้นะคะ เขารักเขาหลงเสน่ห์เพื่อนๆกองขนมถ้วยที่ตรงไหน สิ่งแรกเลยก็คือ ความสบายสบายใจเย็นอยู่ด้วยแล้วแบบรู้สึกผ่อนคลายจิตใจ มีความละมุนละไมเหมือนได้ไปพักผ่อนหย่อนใจอยู่กับเพื่อนๆแล้วแบบ มีความแบบแฮปปี้อ่ะ เหมือนเพื่อนๆเป็นคนที่แบบสบายๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เวลาที่เพื่อนๆตั้งใจที่จะทำอะไรจริงๆอ่ะ เพื่อนๆจะทำแล้วทำอีก ทำซ้ำแล้วซ้ำอีก คือทำ จนกว่าเพื่อนๆจะ พอใจอ่ะ ถึงแม้ว่าบางครั้งอะค่ะ มันจะดูรั้นๆไปหน่อยในบางสิ่งที่อาจจะ ทำแล้วมันจะ work หรอ ทำแล้วมันจะดีหรอ มันอาจจะไม่ได้โอเคมากนักไหม แต่ว่าเพื่อนๆมีความมุ่งมั่นอะ บางครั้งอะความมุ่งมั่นของเพื่อนๆ ความดื้อรั้นในบางอย่างมันก็เป็นเสน่ห์ในตัวเพื่อนๆที่เขาแบบ ที่เขาแบบมองเห็น เพื่อนๆเป็นคนป๋า ป๋ามาก แบบใจใหญ่ใจโตอ่ะ ใจโตเกินตัว ซึ่งบางครั้งเพื่อนๆทำอะไรให้กับเขา มันดูแบบเฮ้ย ดูว่าเพื่อนๆไม่น่าจะทำได้เลยอ่ะ แต่เพื่อนๆแบบ ให้หนักอ่ะ เป็นคนที่เขาอาจจะเห็นว่าเพื่อนๆให้ใจเขาเยอะ ทำอะไรเพื่อเขามากมายหรือเปล่า มันก็เลยเหมือนแบบโห ตัวเล็กแค่นี้แต่แบบใจใหญ่ ทำอะไรให้เขาเยอะ เขาเลยรู้สึกแบบปลื้มอ่ะ คือแบบอิ่มใจที่ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเพื่อนๆจะให้เขาได้มากมายขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการดูแลหรือความรู้สึกอะไรแบบนี้นะคะ เสน่ห์ที่เขาหลงรักเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งก็คือจริงๆเพื่อนๆอ่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างดูฮอตดู popular ไปไหนมีแต่คนลุมล้อม หรือว่าแบบเป็นที่สนใจเป็นที่หมายตาของใครๆ แต่ว่าเวลาถ้าเพื่อนๆตั้งใจที่จะรักใครอ่ะ เพื่อนๆก็คือแบบเต็มที่กับความรักนั้นแบบเนี้ยค่ะ เขาก็เลยอาจจะรู้สึกแบบ โชคดีจังเลยอ่ะ เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยอ่ะ ที่แบบเฮ้ยถึงแม้คุณมีคนที่มารุมล้อมมากมายแต่ เขาอ่ะเป็นคนที่คุณเลือกที่จะ จริงจังด้วยแบบเนี้ยค่ะ มันเลยเหมือนเป็นเสน่ห์ที่เขารู้สึกแบบดีอ่ะ เขาอ่ะเห็นว่าคุณเป็นโชคดีของเขาด้วยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนโชคดีด้วยแบบทำอะไรก็ได้แบบสำเร็จได้อะไรแบบฟลุกๆง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เวลาเขาอยู่ใกล้ๆคุณ เขาก็ได้ผลพลอยได้จากความโชคดีของคุณไปด้วย แล้วเขาก็เห็นว่าคุณเป็นคนรักที่ดี มอบความรักที่ดีให้แก่กัน แบบเนี้ยค่ะ เขารู้สึกแบบ มัน เหมือนความอบอุ่นในตัวคุณ ความเหมือนเป็น family man family woman ที่อยู่ด้วยแล้วรู้ว่าคนอย่างคุณเนี่ยสามารถที่จะดูแลครอบครัวได้ สร้างครอบครัวร่วมกัน แล้วแบบมันจะสามารถที่จะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้ ในขณะเดียวกันนะคะ คุณก็ยังเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ manage เก่งมากทั้งเรื่องการเงินการงานและความรัก มันเลยเหมือนเป็นเสน่ห์อะที่แบบเฮ้ย นอกจากจะเป็นคล้ายๆแบบว่าคนที่ดูแลบ้านดูแลครอบครัวให้ความอบอุ่นกับครอบครัวได้แล้วเนี่ย คุณยังทำงานนอกบ้านเก่งมากๆอีก จัดการทุกอย่างได้แบบเป็นพลวันเลย อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นเสน่ห์ในตัวคุณที่เขาเห็นแล้วแบบ ดูแลบ้านก็ดี ทำงานก็เก่ง น่าครอบครองอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวขอไพ่ขยายหนึ่งใบนะคะ ว่าคนคนนั้นที่เพื่อนๆกองขนมถ้วยนึกถึงอะค่ะ เขาหลงรักหลงเสน่ห์อะไรในตัวคุณ เขารักคุณตรงไหนคะ ขอไพ่หนึ่งใบนะ ไพ่หล่นออกมาใบนี้ค่ะ ทาดานคือการให้ทาน ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงคุณน่ะเป็นผู้ให้ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาได้รับอะไรดีๆจากคุณมากมาย คุณได้ให้สิ่งที่มีค่าหรือให้อะไรที่เขาต้องการอ่ะ คุณเติมเต็มในสิ่งที่เขาต้องการ ให้ อะไรที่มันเหมือนเป็นปัจจัยต่อการดำรงชีวิตของเขาอะค่ะ คือความรู้สึกดีๆที่คนคนหนึ่งชีวิตหนึ่งต้องการคุณก็ได้ให้ การดูแลเอาใจใส่ดีๆที่ชีวิตความรักควรมี คุณก็ได้ให้อะไรแบบนี้เหมือนเป็นการดูแล take care อย่างดีได้ให้ในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการจริงๆในการมีชีวิตอยู่ หรือเขา happy มากที่ชีวิตนี้โชคดีนะที่แบบมีคุณคอยดูแลแบบนี้ค่ะ เพราะว่าคุณดูเหมือนเป็นคนที่ดูแลบุตรหลานบริวารดูแลคนรอบข้างได้อย่างดีเลยอะเหมือนไพ่ที่ไพ่ใบนี้ขึ้นมากันมีครอบครัวเพราะว่าผู้ให้ที่ดี เริ่มต้นแน่นอนว่านอกจากจะให้ตัวเองได้ดีก่อนก็ให้ครอบครัวตัวเองได้ดีด้วยเช่นกัน ก็เลยแบบ ถ้ามีโอกาสที่จะได้ครองคู่กันมีครอบครัวกัน เขาก็เลย รู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ อย่างหนึ่ง ที่กินใจเขามากๆเลยนะคะ ถ้าจะได้มีคุณ มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวแบบนี้ค่ะ น่ารักอีกแล้วว่ากองเนี้ย โอเคนะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พรีมด้วยนะคะ ดูกองนี้ก็จบแล้ว แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นคำทำนายของเพื่อนๆที่เลือกกองหอยแครงค่ะ เรามาดูกันซิว่า คนที่เพื่อนๆกองหอยแครงนึกถึงเนี้ย เขารักอะไรในตัวเพื่อนๆ เขาปิ๊งอะไร เสน่ห์อะไรในตัวเพื่อนๆที่ทำให้เขาแบบ หลงไหล รักใคร่ขนาดนี้ เขารักอะไรในตัวเพื่อนๆคะ ขอดูหน่อยนะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ คนคนนั้นรักอะไรในตัวเพื่อนๆชาวกองหอยแครงค่ะ สิ่งที่เขารักในตัวของเพื่อนๆกองหอยแครงนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยคือ ดูเหมือนจริงๆเพื่อนๆจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าซื่อสัตย์เนาะ เวลาทำผิดอะไร มีเรื่องอะไรที่ แบบเพื่อนๆอาจจะทำผิดพลาดไปแล้วอะค่ะ เพื่อนๆน่ะ น่าจะเป็นคนที่ ชี้แจงบอกแล้วก็แถลงไขในสิ่งที่ตัวเองทำผิดจะไม่ได้มีนิสัยที่จะชอบแบบ เก็บงำความลับหรือซุกไว้ใต้พรมอะไรแบบเนี้ยค่ะ คือเพื่อนๆจะยอมรับผิดเลยอะว่าแบบ สิ่งนี้ฉันทำผิดไปแล้วนะ เดี๋ยวแก้ตัวใหม่ หรือว่าแบบให้โอกาสกันไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ คือจะเป็นคนที่แบบเปิดเผยในความผิดของตัวเอง
เหมือนมีการคิดที่จะพยายามแก้ไขหรือหาทางออกหรือพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบนี้ค่ะ คือเพื่อนๆจะเป็นคนที่แบบ วางแผน เพื่อสิ่งที่ดีกว่าเพื่อแก้ไขปัญหานี้
แล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาปรับปรุงอะค่ะ เพื่อนๆอะจริงๆแล้วเป็นคนที่แบบ เก่งอะมีความสามารถอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโดดเด่นมากๆเลยอะที่ทำให้แบบเขาจะต้องเหลียวมองหันมอง เขาอาจจะเห็นเขาเรียกว่า ความสามารถที่โดดเด่นของเพื่อนๆ เสน่ห์ที่แบบร้อนแรงโดดเด่นของเพื่อนๆ อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยรู้สึกแบบประทับใจแล้วก็ชอบมาก เพื่อนๆอะ ดูเหมือนว่าเป็นคนที่แบบชอบเฮฮาปาร์ตี้หรือเปล่า แล้วก็แบบชอบสังสรรค์หรือว่ามีกิจกรรมเขาเรียกว่าเที่ยวกับเพื่อนนัดกับเพื่อนมีการพบปะสังสรรค์กันบ่อยๆดูเป็นคนรื่นเริงอะค่ะอยู่ด้วยแล้วแบบมีความสุขเหมือนได้เฉลิมฉลองตลอดเวลาหรือมีเรื่องอะไรดีๆอยู่แล้วแฮปปี้ตลอดเวลาเวลาที่ได้ใช้เวลาร่วมกับเพื่อนๆนะคะ ทุกๆวันทุกๆครั้งที่อยู่ด้วยกันเหมือนเป็นการเฉลิมฉลองแบบเนี้ย ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยจะมีอะไรที่แบบ ดูเหมือนหุนหันพลันแล่นบ้าง ฉุกละหุกปุบปับบ้าง เพื่อนๆเป็นคนที่แบบ ตัดสินใจในวินาทีสุดท้าย จังหวะสุดท้ายพอดี บางครั้งบางเรื่องมันก็ทำให้เขาอาจจะตื่นเต้นอะเนาะว่าแบบเฮ้ยอะไรจะไม่ได้ไม่ได้แล้วอยู่ดีๆเพื่อนๆเปลี่ยนใจโอเคได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบต้องคอยลุ้นตลอดเวลาว่าจะได้หรือไม่ได้ตรงนั้นจะ ผ่านไม่ผ่านอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันก็คือเหมือนเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งแล้วดูจากหน้าไพ่อะค่ะก็คือเพื่อนๆน่าจะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะแบบ มีความ สวยอะในแบบวัยเยาว์หมายความว่าจิตใจอาจจะ ดูเป็นวัยรุ่นตลอดเวลาหรือการดูแลตัวเองค่อนข้างดีถึงแม้ว่าแบบบางครั้งจะมีขี้เกียจบ้างแล้วก็มาทำนาทีสุดท้ายมาดูแลตัวเองวินาทีสุดท้ายอย่างเช่นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องไปเดทละ คืนนี้ค่อยมาร์กหน้าละกันแล้วพรุ่งนี้ไปอย่างเงี้ยค่ะคือแบบไม่ได้ทำอะไรตั้งแต่เนิ่นๆแต่ว่ามาทำแบบฉุกละหุกปุบปับ บางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่ตัวเขาอาจจะไม่ได้คาดคิดว่าเพื่อนๆจะทำก็ได้มันเหมือนเป็นเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเพื่อนๆกองนี้ก็จริงๆดูเป็นคนที่ทำงานเก่งนะต้อง manage หลายอย่างเลยทั้งเรื่องการเงินการงานแล้วก็ความรักอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่แบบดู busy ดูยุ่งตลอดเวลามีอะไรให้ทำชีวิตดูแบบมีคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นในโหมดยุ่งๆของเพื่อนๆแล้วก็แบบรู้สึกแบบดี ว่าแบบเป็นคนทำงานเก่งชอบจังเลย working woman แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆเป็นคนที่ใจบุญสุนทานอบอ้อมอารีแบบว่า ใจดีเนาะมีศีลมีธรรม แล้วก็แบบเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปล่อยวางราบเรียบอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบใจเย็นแล้วก็รู้จักค่อยๆพิจารณาในเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเพื่อนๆจะใช้สติปัญญาแล้วก็ความใจเย็นเข้าสู้อะไรที่มันเกินมือเพื่อนๆก็รู้จักที่จะนิ่งแล้วก็พิจารณาจนวางได้ในที่สุดแบบเนี้ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่เขาคิดว่ามันเป็น point สำคัญเหมือนกันเนาะที่ทำให้ความสัมพันธ์มันจะก้าวหน้าหรือว่าราบรื่นไปได้เพราะเพื่อนๆเนี่ยมีจุดนี้อยู่มันเลยเป็นแบบ ความดึงดูดหรือเป็นเสน่ห์ที่เขาเห็นในตัวเพื่อนๆถึงแม้ว่าบางครั้งอะค่ะ ข้างนอกเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ดูเป็นคนที่แบบเรียบร้อยหรือดูธรรมะธรรมโมหรือว่าแบบดูเป็นคน ที่แตกต่างจากภายในอะ แต่จริงๆพอได้รู้จักลึกๆจริงๆอะความอ่อนหวานความอ่อนโยนความนิ่มนวลความละเมียดละไมในตัวของเพื่อนๆมันทำให้เขาแบบไปไหนไม่ได้อะค่ะ คือมันหลงเสน่ห์ไปแล้วอะรักแบบไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยนะ ต้องติดกับเพื่อนๆไปเลย แล้วก็ใบนี้ค่ะ คือบางครั้งอะเขารู้แหละว่า เหมือนเพื่อนๆอะจะ เป็นห่วงเป็นใยเนาะคือเสน่ห์ของเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งคือความเป็นห่วงเป็นใยที่กลัวว่าคนรักหรือสิ่งที่รักหรืออะไรจะต้องพบเจอกับความยากลำบากคอยคิดกังวลล่วงหน้า ไม่อยากจะให้คนที่เรารักเนี่ยไปพบประสบการณ์หรือไปพบกับสิ่งที่ไม่ดี ซึ่งบางครั้งอะค่ะการที่เป็นห่วงมากเกินไปมันก็อาจจะเป็นการทำลายหรือว่าดับฝันในสิ่งที่คนรักอะเขาอยากจะมีอยากจะเป็นก็ได้อย่างเงี้ยแต่เขาเห็นในความรักในความห่วงความทนุถนอมของเพื่อนๆนะที่เพื่อนๆมีต่อเขาหรือว่ามีต่อสิ่งที่เพื่อนๆรักมันเป็นเสน่ห์เลยแหละเพียงแต่ว่าอะไรที่มันมากเกินไปอันเนี้ยบางครั้งก็ต้องมีการปรับดูบ้างเนาะ จะได้ลงตัวเป็นเสน่ห์ที่พอประมาณไม่ได้แบบว่ามากเกินไปในจุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอไพ่ขยายอีกหนึ่งใบนะคะว่า คนที่เพื่อนๆกองหอยแครงนึกถึงเนี่ยเขารักอะไรหลงเสน่ห์อะไรในตัวของเพื่อนๆคะ คนที่เพื่อนๆกองหอยแครงนึกถึงรักอะไรหลงเสน่ห์อะไรในตัวเพื่อนๆนะ ได้ไพ่ปกป้องคุ้มครองค่ะ อย่างที่บอกเลยว่าเพื่อนๆน่ะเป็นคนที่ ดูที่จะเป็นคนที่ดูแลคนอื่นปกป้องคุ้มครองคนอื่นได้ คิดไกลเป็นห่วงเป็นใยมองอะไรที่เป็นการปกปักรักษาคุ้มครองคนรอบข้างทั้งในด้านร่างกายและจิตใจอ่ะคือเหมือนเป็นผู้คุ้มครองโดยแท้จริงเวลาเขาอยู่กับคุณแล้วเขาจะรู้สึกเหมือนได้รับการคุ้มครองดูแลได้รับการปกป้องดูแลแบบเนี้ยค่ะมันเป็นความอุ่นใจนะที่เกิดขึ้นมันเป็นความรู้สึกที่แบบเขาฝากชีวิตไว้กับคนคนนี้ได้เพราะว่า คุณสามารถดูแลปกป้องเขาได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแบบเนี้ยค่ะ วันนี้นี่มีแต่กองน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยไพ่ปิดท้ายอะค่ะ <laughs> ดูอบอุ่นมากค่ะโอเคนะนี่ก็คือเป็นเสน่ห์ในตัวของเพื่อนๆเป็นสิ่งที่เขารักในตัวของเพื่อนๆนะคะจบแล้วค่ะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พรีมด้วยนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย